อีก ยี่สิบ ปี ญี่ปุ่นเลิกใช้รถเบนซิน ไทยมีเวลาแค่ไหนในการปรับตัว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Mreport Channel ซึ่งผมเอทัศน์ปีดา จะพาทุกท่านไปคุยเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นเทรนด์ที่หนีไม่พ้นครับผม ล่าสุด ญี่ปุ่นได้ออกนโยบายยุติการขายรถเบนซินในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า และดูเหมือนแต่ละค่ายก็พร้อมกันแล้วนะครับ เริ่มกันที่ในอีก สาม ปีข้างหน้านี้ ซึ่งนิสสันตั้งเป้ายอดขายรถไฟฟ้าและรถไฮบริดไว้ที่ หนึ่ง ล้านคันครับ ถัดมาค่ายใหญ่อย่างโตโยต้ามีแผนเปิดตัวรถไฟฟ้ากว่า สิบ รุ่นภายใน สิบ ปีข้างหน้านี้ ขณะที่ Honda จะหันไปโฟกัสรถไฮบริดและตั้งเป้ายอดขายทั่วโลกมากถึง สอง ใน สาม ส่วน Mitsubishi เล็งเพิ่มสัดส่วนรถไฟฟ้าและปลั๊กอินไฮบริดจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วเรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไรกับเรา แน่นอนครับ ไทยเป็นฐานผลิตยานยนต์ให้กับค่ายรถญี่ปุ่น ซึ่งผู้ผลิตชิ้นส่วนบ้านเราคงต้องคิดแผนรับมือกับไทม์ไลน์เหล่านี้กันแล้วนะครับ สำหรับข่าวอุตสาหกรรมดีๆเช่นนี้ก็สามารถติดตามกันได้ในคลิปถัดไป อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ